รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเวทกาอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วดูคลิปแล้วเข้าใจกันไหมเอ่ย ได้ใครทำภาระงานเสร็จแล้วนะคะ กดถูกใจรัวๆมาเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเนื้อหานี้ค่ะ ประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมนะคะ ซึ่งวันนี้ครูทิไม่ได้มาคนเดียว แต่คุณครูทิมากับพี่หนูกึบนะคะ พี่หนูกึบคือใคร เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันในคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องงานประติมากรรมกันบ้างนะเจ้าค่ะ งานประติมากรรมคือการสร้างงานศิลปะเพื่อถ่ายทอดความงามและความรู้สึกนึกคิด ด้วยการปั้นแกะสลักหล่อเชื่อมตัดปะและกระจายองค์ประกอบ ให้เกิดรูปทรงสามมิติ มีความลึกหรือนูนหนาด้วยวัสดุต่างๆ เช่นดินหินขี้ผึ้งปูนปลาสเตอร์ไม้โลหะสำริด อย่างที่หนู Black Fat นำมาโชว์ให้ดูนี่แหละเจ้าค่ะ ผลงานศิลปะแบบประติมากรรมถูกสร้างสรรค์ไว้มากมายที่หลายคนได้เห็นบ่อยๆ อย่างเช่น ประติมากรรมรูปแกะสลักเดวิด รูปแกะสลักปิเอตา รูปปั้นนักคิด รูปปั้นพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสิน รูปปั้นพระบรมรูปทรงม้า นี่แหละเจ้าค่ะที่เรียกว่างานประติมากรรม เรื่องนี้ไม่จบนะเจ้าค่ะ ยังมีคำหนึ่งที่มีชื่อคล้ายกันนั่นคือคำว่าประติมากรรม ไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้าค่ะ บาย
ค่ะ เห็นหน้าเห็นตาพี่หนูกึบไปแล้วนะคะ วันนี้พี่หนูกึบก็จะมาอธิบายเรื่องประติมากรรมให้เราเข้าใจกันนะคะ ส่วนคำที่พี่หนูกึบนะคะ บอกว่าจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะคะ นั่นคือ ประติมากรรมกับประติมากรรมนะคะ แต่ก่อนที่พี่หนูกึบจะอธิบายประติมากรรมประติมากรรมที่เขียนแตกต่างกันแต่อ่านเหมือนกันนะคะครูทิมาแนะนำอันนี้ให้ก่อนนะคะ ประติมากรรมกับประติมากรอ่าประติมากรรมกับประติมากร ประติมากรรมอันนี้นะคะ หมายถึงผลงานที่เกิดจากการปั้นนะคะ ผลงานที่เกิดจากการปั้น ปะ ตัด เชื่อม หล่อเอ่อเดี๋ยวจะหาว่ามีปั้นอย่างเดียวนะคะ ส่วนประติมากรนะคะ ประติมากรข้างล่างนี้นะคะ แปลว่า คนที่สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นสองคำนี้นะคะ จะใช้แตกต่างกันนะคะ คือประติมากรรมเป็นผลงาน ประติมากรคือคนสร้างผลงานนั่นเองค่ะ ต่อไปทีนี้คลิปต่อไปนะคะ มาฟังพี่หนูกึ๊บอธิบายคำว่าประติมากรรมกับประติมากรรม ที่อ่านเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ เมื่อพูดถึงงานประติมากรรมแล้ว หลายคนสับสนคำว่าประติมากรรมในภาษาบาลีจำไว้เลยว่าประติมากรรมหรือประติมากรรม มีความหมายในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเหมือนกันเดะ แต่ท่านผู้รู้พบว่าคำว่าประติมาและประติมากร แปลว่ารูปเปรียบหรือรูปแทนองค์พระพุทธเจ้า อีกทั้งมองเห็นว่าเรื่องศาสนามีความสำคัญเป็นพิเศษโดยเฉพาะพุทธศาสนา จึงใช้คำว่าประติมากรรม เรียกผลงานศิลปะที่นำเสนอความคิดในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ เช่น พระพุทธรูปปางลีลา พระพุทธรูปสมัยอยุธยาตอนต้น อยุธยาตอนกลาง อยุธยาตอนปลาย พระพุทธชินราช นี่แหละเจ้าค่ะ งานประติมากรรมที่เราพูดถึงกัน แล้วพบกันใหม่นะเจ้าค่ะ ไปละ บาย
เห็นไหมคะว่าประติมากรรมกับประติมากรรมนะคะ ใช้แตกต่างกันอย่างไรมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ประติมากรรมคำนี้ปรอปะนะคะ กับประติมากรรมคำนี้นะคะ ที่ใช้ต่อประตักนะคะ ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ความหมายคืองานที่สร้างสรรค์โดยปะตัดเชื่อมหล่อเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกันโดยที่ว่าคำว่าประติมากรรมคำนี้ซึ่งมาจากภาษาบาลีนะคะ ใช้สำหรับงานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะนำไปใช้เขียนบรรยายในอนาคตต่อไป นักเรียนจะสามารถใช้ให้ถูกนะคะ แล้วก็เป็นความรู้ได้อีกด้วยค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ คลิปต่อไปเราจะมารู้ถึงลักษณะของประติมากรรมว่ามีกี่ลักษณะค่ะ เชิญพบกับพี่หนูกึ๊บค่ะ เลยนะคะ
สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทที่ศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องงานประติมากรรมกันต่อนะเจ้าค่ะ ประติมากรในอดีตได้สร้างผลงานประติมากรรมไว้มากมายทั่วโลก ท่านผู้รู้พบว่ารูปลักษณะของชิ้นงานที่เกิดขึ้นสามารถแบ่งเป็นสามลักษณะเจ้าค่ะ หนึ่ง ประติมากรรมแบบนูนต่ำ สอง ประติมากรรมแบบนูนสูง สาม ประติมากรรมแบบลอยตัว ลักษณะงานประติมากรรมแบบนูนต่ำที่ทุกคนอาจไม่ได้สังเกตแต่เห็นมันอยู่ทุกๆวัน ก็คือรูปปั้นบนเงินเหรียญเศษสตางค์ในกระเป๋าเรานี่เอง ลักษณะประติมากรรมแบบนูนสูงที่ผ่านตาทุกคนบ้างก็คือ รูปปั้นบริเวณฐานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี่ไง ส่วนประติมากรรมแบบลอยตัว รูปปั้นอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญต่างๆนั่นเอง ขอจบเรื่องสามลักษณะของงานประติมากรรมไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้าคะ ตอนหน้าจะขออธิบายอย่างละเอียดเลยเจ้าค่ะ ไปละ บาย
อ่ะค่ะคลิปเมื่อกี้นะคะเป็นคลิปที่บอกแล้วว่าประติมากรรมแบ่งออกเป็นสามลักษณะสามลักษณะคือหนึ่งประติมากรรมแบบนูนต่ำสองประติมากรรมแบบนูนสูงและสามประติมากรรมแบบลอยตัวนะคะคลิปต่อไปเราจะมาดูลักษณะแต่ละประเภทว่ามันเป็นอย่างไร อ่าเดี๋ยวมาเจอกับพี่หนูกึ๊บ
สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทที่ศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ เรามาพิจารณาสามลักษณะของงานประติมากรรมกันอย่างละเอียดเลยดีกว่า หนึ่ง ประติมากรรมแบบนูนต่ำ เป็นรูปปั้นที่นูนขึ้นจากพื้นหรือพื้นหลังรองรับ มองเห็นได้เพียงด้านเดียวคือด้านหน้า มีความสูงจากพื้นไม่ถึงครึ่งของรูปจริง สอง ประติมากรรมแบบนูนสูง เป็นรูปปั้นต่างๆในลักษณะเช่นเดียวกับแบบนูนต่ำ แต่มีความสูงจากพื้นตั้งแต่ครึ่งหนึ่งของรูปจริงขึ้นไป ทำให้เห็นลวดลายที่ลึก ชัดเจนและเหมือนจริงมากกว่ารูปปั้นแบบนูนต่ำ ใช่ไหมจ๊ะคะ สาม ประติมากรรมแบบลอยตัว เป็นรูปปั้นต่างๆที่มองเห็นได้รอบด้านตั้งแต่สีด้านขึ้นไป ใครชอบงานประติมากรรมในลักษณะไหน ก็เลือกชมกันตามแต่ใจนะจ๊ะคะ ตอนนี้หนูขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย
ค่ะต้องขอบคุณพี่หนูกึบนะคะที่มาอธิบายเรื่องประติมากรรมให้เราเข้าใจกันในวันนี้นะคะ อันดับแรกประติมากรรมแบบนูนต่ำนะคะแบบนูนต่ำนะคะคือผลงานที่มีความสูงออกมาจากพื้นหรือจากฐานนะคะออกมาเพียงแค่นิดเดียวซึ่งเราสามารถมองเห็นได้เพียงแค่ด้านเดียว นะคะส่วนสองประติมากรรมแบบนูนสูงนะคะนูนสูงคือผลงานที่มีความ ลึก นูนออกมาจากพื้นหรือจากฐานนะคะ ออกมาอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของผลงานนั้นนะคะ ซึ่ง เราจะสามารถมองเห็นได้ทั้งสองด้านหรือสองมิติคือด้านหน้ากับด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังเราจะไม่เห็นเพราะด้านหลังมันจะติดไปกับพื้น นะคะ และสามประติมากรรมแบบลอยตัว นะคะ ประติมากรรมแบบลอยตัว อันนี้จะเป็นประติมากรรมที่เราสามารถเห็นได้ รอบด้านนะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง นะคะ หรือประติมากรรมที่เป็นสามมิตินั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของ ประติมากรรมทั้งสามแบบค่ะ นะคะ อันนี้ตัวอย่างประติมากรรมแบบนูนต่ำนะคะ เห็นไหมคะ จะมี ความสูงออกจากพื้นมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ต่อไป ประติมากรรมนูนสูง เห็นไหมคะว่า ความนูนของเขาจะนูนออกมานะคะ นูนออกมานะคะ แต่เราจะไม่สามารถเห็นว่าด้านหลังเป็นอะไร เราจะมองเห็นแค่ด้านหน้ากับด้านข้าง นะคะ และสุดท้ายประติมากรรมลอยตัว นะ ประติมากรรมชนิดนี้เราจะมองเห็นได้ทั้ง รอบด้านนะคะ อันนี้ประติมากรรมแบบลอยตัว ค่ะ มาถึงคำถามท้ายบทกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจว่าเดี๋ยวครูทีจะสั่งให้ปั้นหรือเปล่านะคะ วันนี้ครูทีใจดีนะคะ จะมีคำถามมาให้นักเรียนตอบเพียงแค่สามข้อนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถทำลงในสมุดนะคะ ได้เลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ประติมากรรมมีกี่ประเภทและมีอะไรบ้าง อันนี้ไม่ยากเกินไปเนาะ อ่ะ ข้อสอง ให้นักเรียนยกตัวอย่างประติมากรรมที่รู้จักมาสามอย่าง แล้วบอกด้วยว่าเป็นประเภทอะไร และข้อสาม นอกจากดินเหนียวแล้วยังมีวัสดุใดที่สามารถ ปั้นได้อีกนะคะ สามข้อนี้ไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งงานเก่า งานค้าง อย่าให้มีเปิดเทอมมาให้ส่งด้วยนะคะ เนี่ยทำด้วยนะ
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Acting stupid, what's happening?